สวัสดีครับระยะนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับและวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปติดตามสถานการณ์น้ำและปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์กันนะครับหลังจากห่างหายไปหลายวัน ล่าสุดนะครับน้ำในอ่างมีอยู่จำนวน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านสามแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตรคิดเป็น แปดสิบแปดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุอ่างซึ่งความจุอ่างปกติของเขื่อนอุบลรัตน์สามารถเก็บน้ำได้สูงสุด สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านสามแสน ลูกบาศก์เมตรนะครับ เมื่อวานมีน้ำไหลเข้า แปดแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตร และเมื่อวานเช่นกันนะครับเขื่อนระบายน้ำ หกล้านห้าหมื่น ลูกบาศก์เมตร วันนี้มีแผนระบายน้ำ หกล้าน ลูกบาศก์เมตรตามมติของคณะกรรมการลุ่มน้ำชีเพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อใช้ผลิตน้ำประปาน้ำใช้สำหรับทำการเกษตรและเพื่อรักษาระบบนิเวศในลำน้ำพองครับ